อีกเช่นเคยนะคะ ทางช่อง B-MED Channel นะคะ วันนี้นะคะมีสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับ 5 เหตุผลนะคะที่เราจะต้องมีเครื่องวัดความดันไว้ติดบ้านนะคะ ความดันโลหิตเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่จะต้องตรวจอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยเนี่ยต้องปีละ1ครั้งนะคะ เริ่มตั้งแต่อายุ 18 ถึง 20 ปีนะคะ เนื่องจาก จะช่วยบอกภาพรวมเนี่ยของร่างกายและสุขภาพของเรานะคะต่างๆได้ โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูงนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือสะดวกไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ ปัจจุบันนะคะ เครื่องวัดความดันหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามร้านขายยา ร้านขายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ซื้อติดไว้ที่บ้านนะคะ ต้องการวัดเนี่ยก็ไม่ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ สามารถวัดที่บ้านได้เลย แล้วก็ข้อ2นะคะ ช่วยเฝ้าระวังนะคะ ให้เราเนี่ยรู้อาการผู้ป่วยนะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราควรจะมีเครื่องวัดความดันนะคะ ไว้ติดบ้านสำคัญที่สุดนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ จะได้ตรวจ สภาพโลหิตนะคะ ว่าสูงเกินปกติหรือเปล่านะคะ และยังป้องกัน เกิดโรคร้ายแรงต่างๆ ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ แก้ปัญหาสำหรับผู้ป่วยนะคะ ที่ไม่ชอบไปโรงพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยที่ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะค่อนข้างดื้อไม่ชอบไปโรงพยาบาลนะคะ ไปทีก็รอนานอะไรอย่างนี้ก็งอแงไม่อยากไปนะคะ ส่วนข้อ 4 นะคะ เป็นการตรวจร่างกายนะคะ โดยที่ไม่มีความเจ็บปวดใดๆเลย เอามารัดที่แขนนะคะ แล้วก็วัดนะคะ นี่แค่นั้นเองไม่ต้องเจาะเข็มอะไรให้ยุ่งยากนะคะทำได้สะดวกสบายที่บ้าน แล้วก็ข้อ 5 นะคะ ใช้งานง่ายไม่จำเป็นจะต้องเป็นแพทย์นะคะ ที่ใช้เจ้าเครื่องวัดความดันได้นะคะ คนผู้ป่วยทั่วไปก็สามารถใช้เองได้นะคะ การใช้งานเนี่ยไม่ได้ยุ่งยาก การดูแลรักษาเครื่องนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ และที่สำคัญในการเลือกซื้อนะคะ ต้องดูด้วยว่าเครื่องนั้นเนี่ยมีการรับประกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ป่วยหรือคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถแวะเข้าไปสอบถามได้ที่ B-MED Shop มากกว่า 30 สาขาทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์อย่างไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว B-MED Channel และเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน